ส่งกำลังใจหนุ่มดังประสบอุบัติเหตุ ปลื้มลูกชายตัวน้อยดูแลไม่ห่าง อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ สำหรับครอบครัวของแมนการินสตายุ และเกลรดาสิริมณีวัฒนา พร้อมลูกชายน้องกราฟ เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่เรื่อยๆผ่านโซเชียล ล่าสุดหนุ่มแมนประสบอุบัติเหตุล้มเข่ากระแทกพื้น แอดมิดโรงพยาบาล เจ้าตัวโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวแอดแมนการิน เผยโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องกราฟที่ทำให้ในวันที่พ่อเข้าโรงพยาบาล โดยระบุข้อความบอกเล่าว่าช่วงนี้สาเหตุเกิดอุบัติเหตุครับ ล้มเข่ากระแทกพื้น แฮชแท็กแต่ไม่ต้องเป็นห่วงมีกำลังใจดีมากๆ ทุกคนเชื่อเรื่องพฤติกรรมเลียนแบบของลูกไหมครับ วันที่สาเข้าโรงพยาบาลแล้วกราฟมาเยี่ยมครั้งแรก สาบอกว่าพ่อเขาเจ็บตรงนี้ตรงนี้ครับ ก็เดินมาก้มไปตรงเข่า แล้วพูดว่าเพี้ยงหายพร้อมกับเป่าฟูฟูกราฟทำโดยไม่มีใครบอกเลย แต่คงจำมาจากพี่หลังๆ พอกราฟล้มหรือเจ็บตรงไหนสากับสีก็จะเป่าเพียงให้หายเสมอ กราฟคงจำมาแล้วก็ทำตาม แต่เชื่อไหมว่ามันทำให้รู้สึกเจ็บน้อยลง อบอุ่นใจมากขึ้น มันเทาอาการปวดได้อย่างไม่น่าเชื่อ ไม่รู้ว่าเพราะกำลังใจดีแบบนี้หรือน้ำลายกราฟที่กระเด็นมา แต่จะบอกว่ามันดีต่อใจพ่อมากครับ ขอบคุณลูกกราฟและสีที่อยู่เป็นกำลังใจให้ จะรีบหายนะครับ